สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 เรากำลังจะไปเที่ยวจังหวัดฟุกุชิมะ ที่จริงเราควรออกก่อน 15 นาทีก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าก่อนเนี้ยฟ้ามันมืดมาก เราก็เลยกลัวที่จะเดินคนเดียว ที่จริงเราจะไปคันเมื่อกี้ยาวไปเลยก็ได้ แต่ว่าเราดันลงเพราะคิดว่าจากโตเกียวน่าจะมีรถด่วนไปเร็วกว่า
Please change here for the Shinkansen, the
เรานึกว่ารถออกเมืองคนจะน้อย แต่ผิดคาดค่ะ คนค่อนข้างเยอะ และแล้วน้องแรบบิทก็พาเรามาถึงสถานีอุซุโนมิยะค่ะ ใช้เวลา 99 นาที และจากอุซุโนมิยะเราก็นั่งไปสถานีคุโรอิโซะค่ะ อีก 53 นาที รถไฟที่พาเราไปคุโรอิโซะค่ะ คนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เราเลยได้นั่งชมวิวชิลๆ
ตอนนี้เราถึงสถานีคุโรอิโซะละ ก็เกินครึ่งทางละ แต่ว่ารถไฟเที่ยวถัดไปอ่ะ มันจะอีกประมาณเกือบชั่วโมง เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มชารอดีกว่า ที่นี่ก็ดูเหมือนจะเป็นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ คุโรอิโซะไม่เคยได้ยินเลยอะได้เวลาเดินทางกันต่อ เลยครึ่งทางมาแล้วแหละ เหลืออีกประมาณ2ทอด แล้วก็รถบัส
通路階です。
อ๋อ ถึงเราจะบอกว่าเราไปฟุกุชิมะใช่ไหม แต่ว่าคืนนี้เราจะไปที่เมืองไอซึวากามัตสึ ซึ่งเป็นออนเซ็นนะคะ เราจองเรียวกังที่นั่นไว้1คืน เรียกได้ว่าต่อให้วันนี้เดินทางเมื่อยแค่ไหน คืนนี้ก็จะได้แช่ออนเซ็นแน่นอน อันนี้คือสถานีคุโรอิโซะที่เราลงไปเมื่อกี้ เรากำลังจะนั่งรถไปชินชิราคาวะ
終点通過です。ご乗車ください。乗り降りの際は、ドア横のボタンを押して Tickets available,
เป็นที่ นั่งดีอ่ะ
so please buy your ticket before boarding the train.
ไม่ เมื่อย ไม่ต้องนั่งเหมือนรถ local เกินไป
If you would like to open or close. 郡山、福島方面、郡山からは左側です。
中。
9分、終点の福島には12時24分に着きます。
พอรถไฟเข้าสู่เขตภูมิภาคแล้วเนี่ย ก็ได้ที่นั่งตลอดเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนดี แถมที่นั่งยังดูดีเหมือนรถเอ็กซ์เพรสเลยค่ะ
แดดออกแล้ว
なお、終点の会津若松では、ドアは自動では開閉いたしません。お手数おかけしますが、ドア横の開けるのボタンを押してお降りください。
และแล้วเราก็มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ ไอซึวากามาสึเมื่อกี้เรานั่งคันนี้มา8 ชั่วโมงกว่าๆนั่งมาก็หลับๆตื่นๆ จากนี้ไปต้อง นั่งรถบัสไปอีก เดี๋ยวเราไปลงนั่งรถบัสไปโรงแรมเลยดีกว่า นี่ไงเราว่าจะไปหมู่บ้าน หลังคาสามเหลี่ยม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ เราต้องไปสืบเสาะหารถบัส แดดออกอะเจ๋งอะ ซากุระที่นี่เพิ่งจะเริ่มบานกัน เรามาเร็วแหละเดี๋ยวเรา ฝากของไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินเที่ยว ถึงแล้ว ในแมปอะ คือในแมปหลอกมากเลยให้เดินวนไปวนมา เอากระเป๋าไปฝากเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาเช็คอิน เมืองนี้นะคะไอซึ วากามัสึอยู่ที่จังหวัดฟุกุชิมะอยู่ถ้านั่งรถ JR มานะอยู่เลยจากทะเลสาบอิวานะชิโร่ มานิดนึง ก็มาลงไอซึ วากา มาสึ แล้วเราก็นั่งรถบัสต่อมาเมือง ฮิกาชิยามะออนเซ็น และแล้วเราก็ได้ ถึงโรงแรมแล้วก็เช็คอินเข้ามาในโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นกันเรานั่งรถมาหลายต่อแล้วก็ต่อหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลานาน pass ที่เราใช้วันนี้ที่จะมาพูดถึงเนี่ยคือ pass เซชุนจูฮาจิหรือว่าเซชุน eighteen นะคะ คือเป็นตั๋วที่จะออกทุกๆปีละ 3 ครั้ง คือตั๋วเนี่ยประหนึ่งเป็นเหมือน JR Pass เลย แต่ว่าแค่นั่งรถด่วนไม่ได้แค่นั้นเอง ต้องนั่งแต่รถ local คือนั่ง Limit Express ไม่ได้ แต่นั่ง Express ธรรมดาได้ ตั๋วนี้ 12,000เอ้ย12,050 เยนนะคะ ใช้ได้ 5 วัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนคนใช้ได้ด้วย แต่ต้องใช้ติดกัน 5 วัน คือจะนั่งไปไหนก็ได้ในญี่ปุ่น ก็ ขอแค่โชว์นี้ เวลาใช้ก็ใช้เหมือน JR Pass ก็เวลาเดินผ่านเขาต้องเดินผ่านช่องของพนักงาน JR ใช่ไหมคะ แล้วก็โชว์ให้เขาดู อย่างวันนี้ที่เราใช้ไปวันแรกเนี่ย ก็จะโดนสแตมป์ไปแล้วว่าเราใช้วันนี้ แล้วก็เหลืออีก 4 วัน คือมันมีค่ามาก <laughs> คือตั้งแต่เรามาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่เราได้ใช้ pass แบบถูกๆอย่างนี้ มันก็ ถามว่าคุ้มค่าไหมเราคิดว่าคุ้มเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถซื้อ pass ที่นั่งชินคันเซ็นได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าวีซ่าไม่ใช่นักท่องเที่ยว คือจุดประสงค์หลักของตั๋วเนี่ยเขาเหมือนว่าจะออกมาเพื่อขายสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่แบบว่าปิดเทอมก็อยากไปเที่ยวในราคาย่อมเยาอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้จำกัดเลยคือซึ่งมันเป็นที่มานั่นแหละว่าเซชุนที่แปลว่าวัยรุ่นใช่ไหมคะ แต่เอาจริงๆแล้วเขาไม่จำกัดใครจะใช้ก็ได้ วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็เห็นใช้กันหลายคนนะ คือตั๋วเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะรถไฟ JR ใช่ไหมคะ แต่จะไม่สามารถใช้ JR Bus ได้นะ คือจะใช้รถไฟ local ได้อย่างเดียวเลย เมื่อกี้ที่เรานั่งรถบัสเข้ามาในฮิกาชิยามะออนเซ็นอ่ะเราก็จ่ายไป 210 เยน คือถ้าใครมีเวลาเราว่าคุ้มนะ ตอนเราซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อที่ช่อง ขายตั๋วของ JR ค่ะ ที่เป็นรูปเป็นโลโก้สีเขียวที่เป็นรูปที่นั่งรูปคนนั่งบนที่นั่งรถไฟอะค่ะ ตั๋วเนี่ยจะออก 3 ฤดูรู้สึกอะเดี๋ยว แนบรายละเอียดไว้ให้แล้วกัน ตอนแรกเราคิดว่าจะอยากไปรถนอนมากใช่ไหมซันไลท์ อิซุโมะหรือไม่ก็ซันไลท์โอคายาม่าเนี่ย ตอนแรกอยากไปทริปนั้นมาก เพราะว่าถ้าใช้กับตั๋วเนี่ยก็พอดีเลย เพราะขาไปแล้วได้ยิงยาวไปแล้วขากลับก็ค่อยๆค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้ามาในเมือง แต่ไปมาซันไลท์อิซุโมะมันแพงมากเลยมัน22,000ไงก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปแพงอะนะงบมันจะบานปลายเราก็จะแบบจะต้องนอนโรงแรมที่แบบถูกมากๆ แล้วมันอาจจะไม่ relax อย่างที่เราอยากจะเป็นอะไรเงี้ยเราก็เลยมาเที่ยวแถวๆนี้แหละ เพราะอย่างน้อยมันก็ยังซากุระก็ยังไม่บานเต็มที่เลยที่เนี่ย แล้ว แผนของเราทริปนี้ก็จะวันแรกเรามาที่นี่ใช่ไหมคะ มาที่ ไอซึ วากามัสึแล้วก็2วันถัดไปเราจะไปที่ชิโรอิชิ คือจะไปเพราะอะไรเพราะโรงแรมถูกโรงแรม APA ที่มันใกล้สถานีฟุกุชิมะคือจะไป base ที่นั่น2คืน แล้วจากนั้นจะนั่งรถไฟไปเที่ยวชิโรอิชิ แล้วก็ไป ฮานามิภูเขาที่มีดอกซากุระเยอะๆอันนั้นอะแล้ววันสุดท้ายเราจะไป ฮิตาชิซีไซด์พาร์คที่จังหวัดอิบารากิใช่ไหมคะก็คือจะขยับเข้าไปใกล้โตเกียวนิดนึงเราจะได้ไม่ต้องนั่งรถยาวเหมือนวันนี้อีก คือวันนี้มันได้ไงเพราะว่า ตื่นแต่เช้าคืออารมณ์คนจะออกไปเที่ยวมันก็จะมีกำลังใจอยู่แล้วใช่ไหม คือออกแต่เช้าได้แล้วเราก็นั่งรถยาวมาประมาณ6ชั่วโมง แล้วก็ต่อรถบัสมาอีกประมาณ20นาที แต่ว่าคืนนี้พิเศษไงคืนนี้เรามีออนเซ็นไงต่อให้เหนื่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็แช่ออนเซ็นเราก็จะหายเหนื่อย เพราะฉะนั้นวันกลับเราก็เลยอยากกลับไม่ต้องทรมานมาก แต่เราก็คงกลับแบบ ดึกๆหน่อย เพราะว่าอยากใช้พาสให้คุ้ม นั่นแหละก็จบการเดินทางแล้วก็รีวิวพาสเนาะก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นรีวิวการท่องเที่ยวแล้วแหละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะก็จะเป็นในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นฮิกาชิยาม่าออนเซ็นใช่ไหมคะถัดไปก็จะเป็นฟุกุชิมะอย่างที่เราไปเมื่อกี้โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมถ้าชอบคลิปรบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย